ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับเมื่อสี่กุมารของพระเจ้าโอกากราชหรือว่าราชโอรสเนี่ยออกนอกเมืองยกไพร่พลไปแล้วนะครับก็ได้มากล่าวถึงกบินดาบสซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะครับในชาตินั้นเนี่ยเกิดเป็นพระโพธิสัตว์ที่ชื่อว่าพราหมณ์กบินดาบสเพราะว่าท่านเกิดในตระกูลกบินซึ่งเป็นตระกูลของพราหมณ์แล้วก็มีความรู้เรื่องภูมิดลสละสมบัติแล้วออกบวชแล้วก็เข้าป่าหิมพานต์เหมือนกันแล้วก็ใช้วิชาภูมิดลเนี่ยเลือกพื้นที่ทีนี้กบินดาบสเนี่ยเมื่อเข้าสู่ป่าหิมพานต์แล้วก็เห็นว่ามีพื้นที่หนึ่งซึ่งถ้าสร้างศาลาอยู่ในภูมิประเทศนั้นก็จะเป็นมงคลอย่างยิ่งและก็เป็นพื้นที่ที่หาได้ยากหาพื้นที่อื่นได้ยากโดยลักษณะของพื้นที่ตามลักษณะภูมิดลก็คือมีกอหญ้าและดาวันเวียนขวาเป็นทักษิณวัตรทั้งสิ้นฝูงสัตว์ที่มีอำนาจเช่นราชสีห์หรือเสือไล่สัตว์ที่อ่อนแอกว่าเช่นเนื้อหรือหมูป่าพอมาถึงที่นั่นเนี่ยก็ไม่อาจจะติดตามเข้าไปได้สัตว์ที่แพ้กลับมาไล่คุกคามสัตว์ที่เป็นผู้ล่าหรือสัตว์ที่มีอำนาจเหนือกว่าให้หนีออกจากภูมิประเทศนั้นได้เป็นชัยมงคลภูมิประเทศดังนั้นพราหมณ์กบินหรือดาบสกบินจึงสร้างศาลาอาศัยและก็บำเพ็ญพรตอยู่ที่นั่นด้วยความสงบร่มเย็นแล้วก็เจริญในธรรมเรื่อยๆทีนี้เมื่อกบินดาบสเนี่ยอยู่ที่ศาลาที่ตนบำเพ็ญเพียรอยู่นั้นเนี่ยเห็นกุมารทั้งสี่หรือว่าราชโอรสของพระเจ้าโอกากราชที่3เนี่ยยกไพร่พลผ่านมาทางนั้นซึ่งมีทั้งไพร่พลพลทหารมีทั้งเสนาอมาตย์มีทั้งราษฎรเป็นจำนวนมากก็จึงได้ออกไปถามพอถามเสร็จแล้วนี่ก็ทราบว่ากำลังเสาะแสวงหาที่สร้างพระนครกบินดาบสเมื่อทราบเรื่องแล้วก็มีความเมตตากรุณาแล้วก็ปรารถนาที่จะอนุเคราะห์ราชโอรสทั้งสี่กุมารเนี่ยโดยจะมอบพื้นที่ที่ดีที่สุดตามลักษณะภูมิดลเนี่ยให้แก่สี่กุมารก็จึงบอกว่าขอบ่อพิษจงสร้างพระนครในบริเวณบรรณศาลาของอาตมานี้เถิดนานไปในภายหน้าจะเป็นเมืองใหญ่ในชมพูทวีปบุรุษใดเกิดในพระนครนี้จะมีกำลังมากอาจสู้คนได้ตั้งร้อยตั้งพันแล้วจงสร้างปราสาทราชวังอันใหญ่โตละโหฐานตรงบรรณศาลาของ เรานั้นผู้ใดอยู่ในที่นี้จะมีอานุภาพดุจพระบรมมหาจักรพรรดิเมื่อพราหมณ์กล่าวดังนั้นกุมารทั้งสี่เหล่านั้นเมื่อได้ฟังท่านกบิลดาบสชี้แจงก็พอพระทัยเจ้าพี่ใหญ่ก็ถามกบิลดาบสว่าพระคุณเจ้าเมื่อมอบพื้นที่นี้ให้แก่พวกเราแล้วท่านล่ะจะไปอยู่ที่ใดอันนี้ถามด้วยความที่มีจิตเมตตาเห็นความทุกข์ความลำบากของคนอื่นนะครับกบิลดาบสก็ตอบด้วยความดีใจว่าบพิตรอย่าทรงวิตกด้วยที่อยู่ของอาตมาเลยอาตมาจะไปสร้างศาลาณที่ข้างหนึ่งนอกพระนครขอบพิตรทั้งสี่จงตั้งชื่อเมืองที่จะสร้างขึ้นนี้ว่ากบิลพัสเถิดสิ้นเสียงของดาบสคือของกบิลดาบสเพียงเท่านั้นปราสาทราชนิเวศทั้งหลายบ้านเรือนของเสนาอามาตย์ราษฎรก็ได้ถูกสร้างขึ้นงดงามตามแผนผังที่นิยมในสมัยนั้นกรุงกบิลพัสจึงเกิดขึ้นด้วยวิธีการดังนี้นี่ก็คือความเป็นมาของกรุงกบิลพัสที่จะเป็นเมืองประวัติศาสตร์ในพระพุทธศาสนาและเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรกุมารทั้งสี่จะดำเนินการอย่างไรต่อไปก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับ